สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้ช,ช่อง Dream Maker Channel ช่องคนชอบเล่นเกมจะไม่ชอบเล่นเอง <c oughs> คราวนี้เราจะลองเออกินขิงแก่ดูบ้าง <c oughs> เออแต่ทําไมขิงแก่รอบนี้เธอแบบเธอไม่เซ็กซี่สุดใจเหมือนกับเกมอื่นเลยอ่ะแบบไปฉันยิ่งดูซิเธอมีอะไรดี เิน你好ที่องกิกุอันนี้มันของเดิมนี่นะก็คือไปเป็นบอดี้การ์ดนะโอเคแสดงว่าน,นี้ข้ามไปข้ามไป,มไปงั้นเรามาลองสอนโยคะเขานะนี่สอนโยคะให้เฉินยิ่ง รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันจะสอนให้ไม่ได้เธอไม่สนใจอาจารย์อย่างฉันได้ไงเนี่ยคือแบบเป็นอาจารย์สอนมาสักพักแล้วก็ต้องไปพักผ่อนหน่อยใช่ไหมล่ะเออท่านประธานคะถึงแม้ว่าท่านประธานจะเป็นประธานแต่ว่าเรื่องนี้จะยอมให้ไม่ได้ถ้าเงันก็ลองดูว่าจะยอมให้หรือไม่ยอมนี่มาแย่งกันโอ้โหจริงนะฉันยิ่งเธอสู้เขาไม่ได้แล้วโอ้โหแข่งกันสำออยเหรอเนี่ยโอ้โห นี่มันนาทีของสุโมซะแล้วข้อหนึ่งก็คือใส่ใจฉันยิ่งนะใส่ใจเธอเหรอข้อสองก็คือใส่ใจเธองั้นเหรอฉันอยากจะใส่ใจเธอมากเลยเสียม,ม่านโหแต่แบบอขอขอนอกใจแป๊บนึงเจียม,ม่านเป็นอะไรไหมจ๊ะเข้ามาไหนแล้วผอจะไปดูหน่อเจ็บตรงไหนอะ่ะจะจะขอดูหน่อย <Hey. S 1> ตรงนี้งไงล่ะดูมม ฉันก็เจ็บข้อมือนะขอดูหน่อยได้ไหมล่ะไม่ต้องดูหรอกเดี๋ยวส่งไปห้องพยาบาลเลยฉันพักแปเดียวก็หายเลยย่าโอ้โหสมมุนอกใจกันจะจอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยยิ้มหวานด้ด้วยอ่าไม่ไม่นอกใจแล้วเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหมเอ้ยโอ้โหอย่ามาซีซัวแต่อ่างฉันถึงฉันจะแก่แต่ฉันก็เล่นตัวแล้วเธอไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะเสี่ยวมัน เอาหน้าเมื่อกี้เธอก็นอก<า><ะ>ใจไหมฉันแล้วไม่เป็นไรฉันแบบฉันปวดอะไร老师老师ไหน,ววนปวดไหลรหรือปวดข้อมือกันแน่หรือปวดอะไรเดี๋ยวฉันจับให้ปวดใจละสิที่ฉันไม่รักแล้วถ้าเราไม่ให้โอกาสเธอนั่งข้างเราบ้างก็จะถือว่าใจ้ายใช่ไหมละ่ะมามานั่งข้างฉันโอ้โหเสียงเพลงเหรโอเคนั่งนั่งแหละนั่งแหละทุกคน เอาน่าฉันได้นั่งไปคนแรกแล้วีเป็นไรฉันก็นั่งไปคนที่สองแล้วเหมือนกันแล้วเธอจะป้อนอะไรป้อนได้ซ่อมทองคำนะอะไรกิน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 ผลไม้ดิงทำไมไม่กินละเชื่คือแบบฉันจะป้อนเธอได้ไหมล่ะเชโหเสียงเพลงแบบดิ้งดิงดิงดงดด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 ดเสียงเพลงเข้มข้นขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยมา จะป้อนหรือจะอะไรก็มาเลยพอนทีเสียงป้อนเลยนี่ป้อนนี่แล้วพวกเธอจะไม่ป้อนฉันบ้างเหรอฉันจะไม่ป้อนเธอบ้างเหรอฉันก็อยากจะกินหวานๆบ้างเี้ยวคนที่ผ่านมายังหวานไม่พอดเดี๋ยวทุกคนก็จะหาว่าฉันน่าายใจแต่ว่าฉันจะมีใจอยู่ใจเดียวแต่จริงๆแล้วก็มีหลายห้อง เออฉันยิ่งถ้าเธอบริการฉันเนี่ยเธอจะทํำยังไงเธอจะแบบเปย์ซูเปอร์เปย์ะฉันยิงเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาแจมอย่างที่บอกเธอก็รู้นะฉก็ไปก่อนแล้วเนี่ยโอ้โหอบหน้าตาฉันใช่ไหมฮัมซูโมเธอมันแย่จริงฉันไม่ได้แย่หรอกฉันเป็นคนน่ารัก 我觉得这个就挺好看的โอ้ืหสีอะสุดรัะไร่้สึกไม่ดีพรุ่งนี้จะไอ่นมาขาย้ายเดียวปุ่งนี่อาอหต้องหายขานีก็ดีแล้วนเนี่ย你怎么来了มาทำอะไรเนี่ย我这不是怕你闷嘛ก็กลัวว่าเธอจะเบื่ออ๋ไป会陪มาเล่นเกมด้วย你要是无聊的话我给你找个陪玩เออเอยากเล่นเกมแล้วก็เดี๋ยวไปจ้างคนมาเล่นด้วยเดี๋ยวช่วยพา up rank โอ้โหถ้าอย่างนี้ก็เนี่ข้อหนึ่งก็คือเล่นกับ ถังงนะข้อสองคือให้คนอื่นไปเล่นกับถังางนี่ฉันไล่เธอเลยเธอเล่นตรงนี้ไม่ได้นะมันรบกวนฉันเดี๋ยวฉันเล่นเองฉันไม่ต้องเล่นเองจ้างคนมาเล่นเออเดี๋ยวแอดวีแชทไปเลยไปเล่นกับคนนี้นะไปแบกถังงเธอไปแล้วเดี๋ยวฉันเปลี่ยนเสื้อให้กับซุโมดีกว่ามันไม่เหมือนจุดนอนเลย โอ้เกมนี้มันไม่สนุกเลยท,ที่ไม่มีซูโม,ม่ด้วยเธอใส่เสื้ออะไรไม่หรอเพราะเธอไม่ดูแลฉัน,นเล่นแล้วไม่สนุกไ,ไปดีกว่า <laughs> สรุปก,ก็คือเอาเสื้อมาให้เลยนักต้นนะ <c oughs> อะไรเนี่ย มีเสื้ออยู่ตัวเดียวพับไปพับมานี่เธอยังไม่ถึงเวลาเข้าองวันเลยก็แบบเอาของกินมาให้เนี่ยตั้งใจทำขนมมือเลยโอ้โหได้กินของหวานไาตั้งนานแล้วเอามาให้กินหน่อยสิป้อนหน่อยอันนี้เดี๋ยวใอยกินแล้วกันเดี๋ยวฉันสั่งของใหม่มาให้มันจะดีเท่ากับของที่ทำมาได้ใจได้ไงล่ะอู้ข้อหนึ่งก็คือกินไอ้กลมๆเนี่ยนะเขาเรียกอะไรทางเหยียนนี่มันอะไรกลมๆอ่ะมันเป็นแป้งกลมๆอันนี้กินเค้ก กินเค้กเธอก็ได้เดี๋ยวเธอน้อยใจอีกเอั้นนี้เก็บไว้ก่อนนะปล่อยให้มันเย็นชืดแล้วเดี๋ยวค่อยกินฉันจะแบบกินแต่ขนมจีนจนเบื่อแล้วเดี๋ยวกินเค้กก่อนเค้กนี่มันจะไปดีเท่ากับของขนมเธอมันจะดีเท่าเค้กของฉันได้ไงล่ะไม่ดีต่อสุขภาพหรอกมีแต่แป้งจริงๆเค้กก็มีแต่แป้งนะ ต้องรีบหายจะได้ออกจากโรงพยาบาลโอเควางของแล้วก็ไปได้แล้วไม่เป็นไรยังไงฉันก็ได้ก่อนเธอไปแล้วทำไมคนแก่คนนี้เขาไม่เซ็กซี่เลยอ่ะคคาาน่ยูะมไม่ได้บูลลี่นะไม่อยากบูลลี่เฮ้ยเอาดอกไม้มาให้เหรอเนี่ยโอ้โหอยากจะดูแลฉันขนาดนี้วางของไม่ใช่ดอกไม้เนี่ยมันไม่ช่วยอะไรหรอกนี่ฉันรับแทน นงั้นเดี๋ยวจะนวดให้ด้วยแหละนอกจากให้ดอกไม้ฉันก็นวดได้ฉันจะนวดลงไปทุกจุดเลยฉันเลือกเลยว่าจะให้คนทําไม่เป็นหรือคนเป็นผู้เชี่ยวชาญฉันจะากเลือกเธอผู้เชี่ยวชาญแต่ฉันต้องเลือกอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นนอกใจอีกหรือนอกใจหน่อยดีว่านอกใจหน่อยได้ไหมเฉินหยิ你再帮我包个橘子吧，หน่อยสิ มันแน่นอกมันต้องยกออกได้เลยโอ้ซูโม่ใช่สิฉันเป็นแก่แล้วเมีการแบบแม่มีการแอบยึกยกยกด้วยนี่จะป้อนเธอแต่ก็ไม่ป้อนเดี๋วเรียขอขอกินด้วยไม่ให้กินหรอกเธอไปให้คนอื่นจับเล่นกดให้มันจบๆไปแล้วก็รีบไปซะโอ้โหก็เลยไม่ได้กินส้มนะ อ่าไม่ไม่นอกใจแล้วเมื่อกี้นอกใจรอบสองนะอย่ามายุ่งนี่大老远跑来还是先坐下休息เธอน่พักดีกว่าน่ะเธอมาตั้งไกลอ่ะเอาส้มไปกินให้小英เดี๋ยวเนี่ยนวดมกัวกันนี่ส้มที่ซื้อ้มมาเนี่ยเป็นเกรดเดสูงสุดเลยนะอร่อยหวานเจี๊ยบเชิญกินนวดสิอึกเอออ้ออึก โโอหบอกแล้วว่านวดไม่เป็นก็อย่าทำไม่ได้เรื่องเลยฉันทำเองดีกว่าไหมไม่เดี๋ยวฉันจะออกแรงมากกว่านี้เฟยงไม่ต้องขาจะหักแล้วอย่าทำตาขมึงถึงขังอย่างนี้หน้าตาแบบเธอเธอนี่มันน่ารักจริงๆเลยเซียวม่อนดูนี่ดิดูอะไรกัน หันจอไปทางนู้เลยดูเลยฉันฉันมาเปลี่ยนเจ้าของอะไรมาให้ฉันก็ไม่ให้หรอกจะเป็นส่งอะไต้องชอเจ้าสิ่งเนี้ยนี่ก็คือออยันเสียกระบาลให้เธอแล้วกระบาลจะเสียเล่นไปเลยอย่าไปอามาลำบากหน้าดูเลยสินะนี่นี่ก็คือของที่ฉันห้อยคอไว้ตั้งกระเด็ก ยันแก่เลยเนี่ยให้เธอนะโอ้โหข้อหนึ่งก็คือรับเจ้ายันเสียกบานมาเอ้ยไม่ใช่ยันหนึ่งการปลอดภัยอันที่สองก็คือนี่สร้อยทองคําแท้โอ้โหดีเลยอะเอาไปตึงได้ไหมเอาไปจำนำหน่อยช่วงนี้ไม่มีเงินเธออย่าไปซีซัวตึงนะขอบอกอันนี้ขอเกมไปก่อนนะเธอต้องได้รับการาปกป้อง <นะ S 1> ไม่ใช่ฉัน ขอให้มันปกป้องเธอนะเอา้าสรุปแล้วกลายเป็นซึ้งซะงั้นน่ะส่วนทองของเธอเนี่ยถ้าให้ฉันมาแล้วก็ฉันคงอดใจไปตึงไม่ไหวแน่นอนอะ่ะถึเาคนะมแ้วหมถึงเวลาที่คนจะมามแล้วใช่ไหมะโอเคถึงเวลาทุ่คนจะมาแล้วชไม่โเท่นาแใช่ะเดี๋ยวลาคนจะเา้วะเข้ามาแล้วล่ะโอเคงเวนา็เราก็ข้ามไปนใะเพไาม่ะยังไงทุกคนก็เา้ามา ไอ้ตรงที่แวะไปบ้านไม่ได้ไปดูนะจีนจีนไปฉันยิ่งเออเธอเป็นขิงแก่ที่รอบนี้ไม่ค่อยถูกใจเลยอะแต่ไปไปหาเงินไปหาเงินเอบอกแล้วว่าห้ามสีสัวเข้ามาสุโม่ขอโทษนะเมื่อกี้โมโหไปหน่อยนึกพูดมมาาตตรงเลยว่ามมีอะไไร่่ักก็แคทางนนห เพราะอินีหรือเปล่าเอเครียดอะอ之前跟宇公司签一份对赌协议。ือแบบตอนนั้นเคยทำงานร่วมกับบริษัทหนึ่งอ่ะแต่รู้สึกว่าจะมีปัญหากันแล้วตอนนี้ก็แบบลำบากมากเลยอ่ะเดี๋ยวฉันเคลียร์ให้。มีแค่สองวิธี。หนก็คือจ่ายค่าชดใช้。 สก็คือต้องลองหาอะไรว่าฟังไม่ทันข้อ1ก็คือเออไปหาทนายนะข้อ2คือไปไปหาอีกฝั่งนึงใช่ไหมเราลองไปหาอีกฝั่งหนึ่งเราอย่าเพิ่งทะเลาะก,กันน่าจะใช่น,นี่ไปหาอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนั้นก็เคยทำงานเป็นยามก็แบบว่าได้รู้จักคนนะแนะนำว่าลองไปติดต่อดูสิเขาเป็นคนที่เชื่อถือได้นะไม่ค่อยสนิทกันดีๆจะไปได้ไงต้องลองไงไม่สนิทก็ต้องลองเชื่อสินำบัตรก็มีนี่โทรเลยเอ้ยส่งเมสเซจเลยปิ้งมันจะได้จริงเหรอซุนม่ 我是ั氏集ี的่ะ理ี่เป็นป成ะานบริษัทเ有ิ有หยิง其่ะคุณไม่ค่ะรู้จักกันมานานแล้วก่าก็ไม่ได้คุยกันดั้งนานแต่ว่าก็จำได้อยู่ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันได้อดีดีค่ะดีโอ้โหเป็นไงล่ะบอกแล้วเส้นฉันใหญ่โมถ้าไม่มีเธอเนี่ยทำไงเนี่ย 小英，这下你可以放心了吧？เทธอก็จสายใจ了。刚刚谢谢你啊，我真不知道后面会发生什么事情。就。陈总，啊、好雅致。有约？有约、嗯？有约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 ？有有约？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 有 ขอร้องฉันสิแล้วฉันจะปล่อยเธอไปเฮ้ยบ้าปะมาบังคับเหรอเฮ้ยคิดว่าเกี่ยวอะไรวะอยู่ดีมายุ่งด้วยคือหัวหน้าครับนี่ครับเอกสารนี่แหกตาดูนี่เคลียร์เรียบร้อยแล้วอย่ามาเบงไอ้ว่นเฮ้ยเป็นไงได้ไงวะไม่จริงเดะอุตส่าห์มาบับเคลียร์แล้วไง 不ั我一ม我看อ他แ要้了。รอกคิดว่านี่มันจะปกป้องเธอไปได้ตลอดเหรอแน่นอนอะไรกันเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ผิดพลาดไปนิดหน่อยตอนนี้ก็เลยมีคนมาทำไม่ดีด้วยอย่างเงี้ยตอนนี้เกียรืตอนนี้เกี่ยบได้เรื่องหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องอื่นอีกนิดหน่อยทำไงดีนะ ข้อหนนี่คือใช้คําว่าแบบตกปลาเหรอล่อปลาลอ่อศัตรูออกมาจากถ้ำงี้หรือเปล่าขอ้ขอสองไม่ใช่ข้อซองข้อสอง,อสองเออแบ่งข้อมูลออกไปเหรอคืออยังไงวะไม่ค่อยแน่ใจเอออันแรกน่าจะเป็นตกปลาแบบเหมือนหลอกล่อ,อจับผู้ลายนะอ่าข้อแรกเลย้งวง่ายมากคุณคยตกปลาไหมตกปลาเหรอ 我从来不钓鱼。这感情不是很重要的。呜，我累了。我会不会钓鱼。钓吧，钓吧，钓说这个呀，不会呀，我挺喜欢钓鱼的。吧，钓吧，钓吧。钓吧，钓吧，钓吧。钓吧，钓吧，钓吧。钓吧，钓吧，钓吧、啊。钓吧，钓吧、啊，钓吧。钓吧，钓吧，钓吧。钓吧，说吧，钓吧。钓吧，钓吧，说吧。钓吧，钓吧，钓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 吧。钓吧，钓吧， เท่านี้มันก็จะมาติดกับได้เลยเดี๋ยวฉันปล่อยข้อมูลอะไรดีนะปล่อยภาพรับเอ้ยภาพรับเงั้นเหรอคลิปรับคลิปรับสมา很棘มาเป็นไงตื่นเต้นหรอปล่อยคลิปรับ小他到คือแบบก็ตื่นเต้นนะการปล่อยคลิปรับอะไรออกไปเนี่ยเพื่อหลอกล่อกตูอเข้ามาไม่ต้องห่วงเลย 股东们都知道内鬼的事情但是现在没有确凿证据证明他่个คือ,บบอย่างนี้มันก็มีความเสี่ยงมากเลยนะนเราไม่รู้ไม่มีหลักฐานาไม่อะไรว่ามันจะทำได้ไ<ห>จริงห,หรือเปล่าไม่ต้องห่วงฉันมีหลักฐานเอ,อ้ยฉันมีไอเดียแล้วนี่มันออกทะเลหน่อยๆนะเนี่ยเราจะไปแกนไลน์หรือเปล่าเนี่ยข้อหนึ่งก็คือหาซัพพอร์ตนะข้อสองก็คือเออแบบปกป้องหลักฐานไว้ หาซัพพอร์ตเหรอหาซัพพอร์ตหาซัพพอร์ตคืออะไรวะนี่ฉันเส้นเยอะนี่ฉันจะส่งไปหาคนช่วยกันเสียอ่อ我已经帮你找了个好帮手นี่ฉันไปหาผู้ช่วยมาอีกแล้วไม่ต้องห่วงฉันแบบเส้นเยอะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอะไรไม่ต้องหาคนช่วยหรืออะไรหรอกฉันมาจัดการเธอแล้วทำไมเธอจะมาจุ่งอะไรกับฉันเอ๊ะแต่ไอ้นี่มันเหมือนก่อนหน้านี้ มันไปจีบสาวอยู่จีบจีพยาบาลนี่หว่าใช่บอกว่าคนเดิมเธอต้องจัดการเธอตอนนี้เธอไปได้แล้วเธอไม่สามารถเป็นหัวหน้าที่นี่ได้เราออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์ขอลองอีก2นาทีนะ2นาทีเชื่อฉันนี่ครับนี่ใครกล้ามายุ่งกับเด็กน้อยของฉันเออคือแบบว่าขอโทษครับ ีดคิดว่าเก่งมากเหรอออกไปไปใกล้ตินน,นี่ดะเอิง叔叔谢你了เอาลุงขาอยูด่ดีๆมาช่วยได้ไงเธอไม่ต้องขอบคุณฉันเธอควรจะขอบคุณซูโมโ่ต่างหากแหละเพราะว่าซูโม่มันเส้นใหญ่ซูโม่ไม่ต้องขอบคุณเลยฉันน่ะเส้นใหญ่แต่ฉันแค่ไม่ได้บอกมีเรื่องจะบอกเธอบอกมาเลย余年我有话要跟你说。บอกมา ต้องไปแอบบอกในที่รับรอไม่ใช่บอกให้รอแป๊บหนึ่งอ้าวให้ให้ให้รออะไรน๊บเปิดมาฮึบโอโหมาพร้อมชุดแต่งงานเลยเรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนเธอจริงจังขนาดนี้เลยเนี่ย余年什么我以前最心于事业，觉得世界上没有什么比时长更引人入胜的。 แต่ไม่กล้าจะแสดงออกไปแต่อยู่กับเธอแล้วฉันคนพบว่าทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลยอ่ะมีความสุขมากซูโม่คุณ愿่เธอแต่งงบฉันนะหนึ่งแต่งก็สองไม่แต่งกูไม่แต่งวุดนแล้วนะแต่งแต่งแต่งโอ้เธอแต่งข้าไหนผู้หญิงมาขอผู้ชายแต่งอย่างนี้มันได้ที่ไหนแ่ะมันต้องเป็นผู้ชายขอนี่ครับผมจะคุกเข่าลง เฉนเี่ยาเจี๋ยเอ่อ你愿意成为我生命中最美好的巧合吗？คุณจะแต่งงานกับผมไหมครับ？ได้เลยแต่งแต่งค่ะโอ้โหแล้วก็ต้องตัดตรงนี้ทิ้งเพราะว่าทุกคนจะทำให้มันติดลิขสิทธิ์ติดติดลิขสิทธิ์แล้วเราก็พาเออสาวแก่มาบ้านนะเฮ้ยแต่ว่าจริงๆพอเขาแต่งหน้าแบบนี้เขาก็ดูเนียนขึ้นมานะเขาดูอายุาน้อยญญญลง ไอ้เด็很开心นะโ,โหแม่ดีใจมากเลยนะลูกเพราะว่าลูกเลี้ยงแม่ได้สบายเลยอ่ะมีเงินเยอะไม่มีปัญหาชีวิตเลยเข้าใจไหมเนี่ยได้คนดีคนรวยคนเปามาอย่างเงีย้ยเข้าใจไหมดีแล้วตอรหรอมาครับดีแล้วครับฉันก็ดีใจนะที่มีเธอโอเคเข้าไปเถอะแม่รักลูกมากกว่ลูกจริงๆซะอีก และนี่ก็คือฉากจบที่เรียกว่ากรอบนอกนุ่มในนะถึงผู้หญิงเขาจะทำตัวแข็งแกร่งแค่ไหนเขาก็ต้องการผู้ชายที่อ่อนโยนกับเขามันก็ใกล้หมดแล้วนะมันก็เลยจะสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆนะโอเคแล้วเดี๋ยวไว้เรามาดูกันต่อคราวหน้านะสําหรับวันนี้ก็ลาก้อย